สวัสดีครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ของหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่าน แฟนคลับ FC หมอลำทุกๆคณะ และก็แฟนคลับ FC พี่ๆแม่ๆของต่อโชคทุกๆท่านนะครับพี่น้อง เมื่อนี้นะครับขออนุญาตมารีวิวสินค้ามาแนะนำสินค้าดีๆของต่อโชคเองนะครับพี่น้องซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อโชคสรรหามา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างมีคุณภาพและก็อร่อยแล้วก็ราคาถูกพี่น้องเมื่อนี้ครับพี่น้องมาฝากในเด้อสำหรับแจวบองนะครับปลาร้าสับพี่น้อง เพียงกระปุกละ 89 นะครับ200 กรัมได้เยอะมากแล้วก็ราคาถูกเป็นปลาร้าบองสับแบบสุกนะครับพี่น้อง ปลาร้าบองสับแบบสุกราคากระปุกละ 89 บาทเท่านั้นนะครับกระปุกละ 89 บาทนะครับผมพี่น้อง รสชาตินี่จี๊ดจ๊าดสะใจสมุนไพรเครื่องแน่นแล้วก็เป็นแบบสุกสะอาดปราศจากเชื้อโรคนะครับพี่น้อง ปลาร้าบองสองยายหลานตำนานปลาร้านัวนะครับ สินค้าตัวต่อไปพี่น้องครับเป็นของแห้งเป็นของทะเลแห้งนะครับ <coughs> เราจะรับออเดอร์เนาะพี่น้องเนาะ มีปลาหมึกกระตอยนะครับตาสองยายหลานปลาหมึกกระตอยนะครับ แน่นๆห่อจุกๆห่อแบบนี้เลยเพียงห่อละ100นะครับ ขายห่อละ100เท่านั้นเนาะขายห่อละ100เดียวเท่านั้นครับพี่น้องขายห่อละ100เนาะนะครับปกติ110มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขาย100เดียวเท่านั้นนะครับ มีปลาช่อนแห้งนะครับ ของแห้งทะเลเรามีปลาช่อนแห้งเนาะหมึกกระตอย หมึกผ่าครับ นะครับ แพ็คละ100นะครับเพียงแพ็คละ100เดียวเท่านั้นนะครับพี่น้องฝากไว้แน่นะครับแพ็คละ100เท่านั้นนะครับ แล้วก็สินค้าอีกหนึ่งตัวของเรา เป็นขนมจีนพี่น้องครับ เป็นเส้นข้าวปุ้นเป็นยังเส้นข้าวปุ้นคือเป็นแข็งแข็งจังซี่พี่น้องว่าเนาะ เส้นขนมจีนของเราเป็นเส้นขนมจีนจากเรนูนครโดยตรงนะครับเป็นเส้นขนมจีนจากเรนูนคร ซึ่งเป็นอย่างคืออยากให้ซื้อแบบนี้พี่น้องถ้าเราซื้อแบบนี้เวลาเราจะกินเราก็ค่อยลวกกินทีละอันละอันบ่เสียง่ายเก็บไว้ได้นานถ้าเป็นขนมจีนสดก็ดีอีกอย่างหนึ่งกระแสบอย่างหนึ่งแต่คุณต้องกินให้เบิร์ดเด้สั้นกระบูดกระเน่ากระเสียแต่อันนี้เราซื้อไปไว้เท่าไหร่ก็ไม่เสียอยากกินตั้งแต่มาลวกกินเทละห่อหนึ่งห่อหนึ่งนี่พอดีครับถ้วยหนึ่งอิ่มนะครับถ้าสองห่อกินไม่หมดนะครับลวกกินเทละหนึ่งห่อสี่ห่อนะครับจุกๆนี้เอาไปเลยเพียงราคา100เดียวเหมือนกันครับ100เดียวเท่านั้นนะครับพี่น้อง สนใจสินค้าหรืออยากอุดหนุนสนับสนุนต่อโชคนะครับผมทำมาหากินเลี้ยงย่ายนะครับพี่น้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่แหละนะครับพี่น้องจ๋าอยากสนับสนุนคนดีพี่น้องและกะกินของถูก ของอร่อยต้องที่ต่อโชคธนชัย พี่น้องสามารถนะครับ ทักมาที่ได้ Facebook ภาษาไทยนะครับ ต่อโชคธนชัยนะครับผมเข้าไปที่ Facebook แล้วก็ค้นชื่อนะครับผมคำว่าต่อโชคธนชัย พี่น้องทักข้อความมาเลยว่าสนใจสินค้าตัวไหนตัวไหนเดี๋ยวต่อโชคจะตอบข้อความกลับ แล้วก็ส่งให้พี่น้องฮอดบ้านฮอดซองมีค่าส่งนะครับ ไม่ได้จัดส่งฟรีนะครับผมพี่น้องหรือจะเป็นทางเบอร์โทรนะครับ 0610592542 นะครับผม 0610592542 หรือจะเป็น LINE ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมแอปพลิเคชัน LINE นะครับสามารถติดต่อได้เลย เบอร์โทรศัพท์ 0610592542 นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์ฝากสินค้าจากแบรนด์สองยายหลาน ของต่อโชคธนชัยไว้ด้วยนะครับพี่น้องฝากอุดหนุนฝากเป็นกำลังแรงใจน้ำด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ ฝากอย่าลืมมาซื้อกันนะครับ มาอุดหนุนกันหลาย ๆ เด้อ